มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับค่ำคืนนี้นะครับ คนอยู่บ้านก็นอนหลับสบายนะครับ คนชีวิตรถล่องก็ ไปครับเดินทางครับชีวิตนี้เดินทางอย่างเดียว นะครับผม ไม่ได้หลับนอนเป็นหลับเป็นตื่น คือยังไทยบ้านเขาดอกพี่น้องนะครับ ถนนก็จะโล่งๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พอเห็นถนนสวยๆตอนกลางคืนเห็นวิวไฟอะไรก็ คิดถึงท่านผู้ชมเลยนะครับก็เลยจัดคลิปตอนกลางคืนด้วยนะครับ เพราะว่าถนนมันโล่งโล่งมากครับ อ่าจะไปซ้ายไปขวานะครับถนนนี้เป็นของข้า <laughs> ว่างั้นเถอะเออ นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับท่านผู้ชม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างคนอยู่บ้านกับคนทำงาน <laughs> สบายคนละแบบนะครับถ้าเป็นงานโรงงานก็ อ่านอนพักผ่อนนะครับนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ก็ทำงานนะครับ ก็จะใช้ชีวิตประจำวันอ่าบ่ได้เสี่ยงกับ โรคกระเพาะมันทอ เอาน้ำท่ามปลาก็กินเป็นเวล่ำเวลานะครับ อ่า แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่า ชีวิตรถล่องนะครับนี่ข้าวข้าวแลงผมมาท่านกินนะครับท่านผู้ชม ผมกินข้าวเที่ยงบ่ายสามนะครับอ่า ข้าวเย็นเลยไม่ได้กินนะครับมันก็เลยมันเลยเวลาแล้วครับท่านผู้ชม เสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะนะครับ ช่วงนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เห็นเห็นกันหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แล้วจบจากคลิปนี้ผมจะสตรีมสดแล้วกันนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันครับผมปลายทางก็ปทุมธานีนะครับท่านผู้ชม ไปปทุมครับ เดินทางตอนกลางคืนครับ ขึ้นของเสร็จก็ มารอเติมก๊าซนะครับที่จริงก็เสร็จตั้งนานแล้วนะครับ ปั๊มก๊าซห้างพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไฟท้ายรถไฟข้างนะครับ ไฟข้าง ยาวๆนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย โทรศัพท์ปิวตกอะว่าคุ้มค่าเด้ นะครับนี่ข้างหน้าครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงกิโลศูนย์ นะครับป้าโลคันเนี่ย ก็ วิวตอนกลางคืนก็ตอนนี้ยังไม่ดึกเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นั่นนะนั่นนะผู้สาว ผู้สาว มาใกล้ไอ้อะไรที่ล่ะ ไอ้หมักนี้ <laughs> ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสามทุ่มนะครับ สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วแหละ นะครับ บ้านกิโลศูนย์นะครับตรงไปก็อำเภอประทายนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ยังอยู่เป็นถนนสี่เลนนะครับ ยังเป็นสี่เลนอยู่นะครับต้องเลยประทายออกไปบ่เข้าประทายเริ่มเริ่มจะเข้าประทายนะครับก็จะเป็นสองเลน จนกว่าจะถึงพุ่นละ โนนแดงนะครับ ถามว่าอ่าไม่ไม่กินอ่า ข้าวพวกนี้นะครับ ทำไมไม่กินข้าวข้างทางนะครับ ก็เลยอ่า คือมัน มันอยากนอนพี่น้องนะครับถามว่าอยากกินบ่ครับบ่นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คือมัน มันปกติแล้วครับท่านผู้ชมมันคือกินข้าวแบบนี้นะครับ น้องสาวก็บอกอยู่ว่าให้กินแบบมันเป็นเวลาเวลานะครับแม่ก็บอกนะครับ คือมันทำไม่ได้หรอกครับจะมาคายกินข้าวอยู่นี่ก็ไม่ทันบ้านทันเมียงเขานะครับ นี่แหละ ทุกคนต้องมาขับดูครับถึงจะรู้ว่ามัน ว่ามันเป็นยังไง อาศัยของเกาหลีว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องต้อง ไปยังอะตอนน่ะด้านเด็ ต้องต้องมาสัมผัสดูเอาเองครับ ถ้าคุณจะมาลองอ่า ตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็ค่อยไปต่อแบบนั้นคุณไม่ทันงาน <laughs> เออ คิดดูว่าตอนเช้า มื้อเช้านี่ผมเฮ็ดคลิปอ่ะนะ ผมยังไม่ได้ล้างหน้านะครับบอกตรง เออ คือคนงานมาปลุกแล้วก็เอาคนงานมาลงของเลยนะครับแล้วก็มาทำคลิปแล้วก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นะครับ เก็บผงเก็บผ้า แล้วก็เขียนบิลยื่นบิล อ่าเขียนกรอกรายการ ไอ้เที่ยวที่แล้วนะครับมีรายรายการรายจ่าย ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาเขียนเขียนเสร็จ นะครับ ก็เหลือนิดเดียวก็ลงเสร็จพอดี ก็เอาคนงานมาก็รีบมาเอาคิวนะครับมาถึงโรงงาน มาถึงโรงงานแป้งก็ ติดเที่ยง อ่าติดติดติดคิวอยู่คันหนึ่งนะครับถึงคิวผมเข้าไปก็เที่ยงพอดีนะครับผมได้ใส่เริ่มใส่ บ่ายโมงกว่าจะเสร็จก็ประมาณบ่ายสามนะครับออกจากโรงงาน บ่ายสี่โมงนะครับ บ่ายสี่โมงแรงครับพี่น้องออกจากโรงงานมา มารอเติมก๊าซนะครับปั๊มก๊าซห้างพี่น้อง นะครับ มารอเติมก๊าซ ก็ โดนอยู่ครับ จนได้เติมอ่าประมาณสองทุ่มทุ่มทุ่มกว่าๆนี่แหละ นะครับทุ่มทุ่มกว่าๆได้ได้เติมก๊าซแล้วก็วิ่งมานี่แหละครับ มันไม่เหมือนรถน้ำมันนะครับ ระหว่างรอเติมก๊าซนี่ถ้าเป็นรถน้ำมันนี่โอ้ยไปได้แปดเต้าพี่น้องนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วข้าเจ้าบ่หลุดผมว่าเลยโคราชออกไปแล้วนะครับระหว่างที่ผมรอเติมก๊าซอยู่ อ่ากับรถน้ำมันแลนถ่า นะครับขนาดเติม เติมขั้นกันคันเดียวนะครับ คือผมเติมปุ๊บตาชาญก็เข้าหัวใจอ่าต่อผมนะครับแต่อ่าเขากับเปลี่ยนไปเติมคันใหม่นะครับ แล้วก็กลับวนกลับมาเติมตาชาญอีกนะครับ แล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวนี้ตาชาญอยู่พยัคฆ์นะครับคิดดูว่าห่างกันแค่ไหนนะครับผมอยู่ผมเลยกิโลศูนย์ออกมานะครับตาชาญอยู่พยัคฆ์ นะครับ ห่างกันไหมนะครับผมวิ่ง ผมวิ่งนี่ผมใช้ความเร็วตอนนี้อยู่ที่อ่า เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าเพราะว่า อ่า แต่ก่อนผมใช้ ตอนแรกก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับใช้หกสิบ หกสิบห้า แต่มาตอนนี้ต้องต้องใช้ความเร็วขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า อย่างว่าที่มันสิดึกพี่น้องนะครับตาชาญก็น่าจะเข้าใจอยู่ดอกมั้ง เนาะ ช่วงนี้มืดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตัดไปช่วงอ่าที่ไฟแจ้งๆเลยนะครับ ไปชมกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับยังไม่ถึงไฟแจ้งหรอกเอาเลยครับข้างหน้าก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ก็มีแปดสิบบ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ถนนมันโล่งดีเลยพี่น้องนะครับ แซงดาดาดเลย รถมันได้ไม่ช่วยว่า แต่จ่อยว่ารถรถมันได้หลาน <laughs> นี่ก็จะเป็นรถขนไม้นะครับท่านผู้ชม เราจะแซงเขาได้ไหมนี่ แซงมุมแคบเลยครับท่านผู้ชมจวดจาดครับ อ่าบ้านนี้นะครับบ้านนี้เขาเอิ้นบ้านตลาด ตลาดไส้บ่ ผมเคยนี่แหละซอยนี่ขวามือนี่ ป้อมตำรวจนี่ผมเคยเอาปุ๋ยมาลงนี่แหละ นะครับผมเคยเอาปุ๋ยมามามาเล่แถวนี้นะครับ ตั้งแต่ขับคัน คันเบอร์สิบสี่นะครับตอนที่อ่ามีเด็กนะครับเอาเด็กมาด้วยแต่แกยอมรับเลยนะ มากับผู้สาวพี่น้องเมีย เมียอยู่บ้านคือเมียเมีย เมียไปฝึกงานบ่วะ เมียฝึกงานอยู่สินแพทย์อ่า เมียฝึกงานอยู่กรุงเทพอ่าเอาผมเอาผู้สาวมาเลยมาเล่ปุ๋ยน้ำมูนี่ <laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่เอาแล้วครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นถนนสองเลนโอ้ได้สิบนาทีพอดีเดี๋ยววะ นี่ครับเป็นถนนสองเลนนะครับท่านผู้ชมก็จะ หลุมไหลกับพี่น้องมาเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้วยนะครับให้ดู ผมน่าจะ stream สดตั้งแต่ทีแรกเนาะ เพราะว่าอย่างไรดีมัน ถนนมันโล่งดีไหมวันนี้กันที่ stream จากนี้ไปวันนี้ ซึ่งถนนสองเลนสองเลนซึ่งที่มาอ่า เบิ่งทางนะครับ อันตรายนะครับ ที่จับโทรศัพท์ก็ไม่ดีด้วย เดี๋ยวลองดูดูก่อนนะครับว่าจะ stream ได้ไหมนะครับ ดูแบตด้วย เอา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  เฝ้าออกมาเฝ้าออกมานะครับ อำเภอข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอประทายนะครับท่านผู้ชม อำเภอประทาย แล้วก็จะเป็นโนนแดงประทายอีกหกกิโลครับท่านผู้ชม นี่ครับ จวดจ้าดครับพี่น้องโอ้เป็นใครก็ต้องเลี่ยมตา โอ้ยก็บเอาลงแล้วเนาะย่าพอเอ้ย ไปไม่ได้ครับ กะว่าจะขึ้นแล้วนี่เมื่อกี้ กำลังหมดแล้วครับท่านผู้ชมไปไม่ได้แล้วครับ ก็จะได้วิ่งกันอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก่อนผมเบาโพดดิ <laughs> สี่สิบห้าห้าสิบ นะครับนี่ จะเหลือสี่สิบแล้วลดลงแล้วนะครับได้เบรกไว้ <laughs> จะทำโรงงานแหละเร็วเดี๋ยวเกิดพวกเจ้าอยู่ดอก <laughs> จวดจัดจวดจัดเยอะ เหยียบมาสั่นทางเลยเฮา นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เมื่อเช้าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลืม มามันได้สองคลิปแล้ววันคิดไปคิดมาเอาท่านได้อยู่ <laughs> นะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง